And our freedom's ours to take.
ไปไปไป
อุ้ยเริ่มแล้ว
เอาวะเอาวะ
คุณน้ำเป็น
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
คือเราจะเงียบตอนเล่นเกมใช่ไหมแล้วเราไปคุยกันตอน discuss ใช่ปะ
อือฮึ
discuss อย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค
คือทุกคนบัฟกันตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะ จริงผมบอกเลย
ถามอะไรหน่อยได้ไหมกดอะไรดู map เหรอ
ทางขวามันจะมี
ไม่ใครเขาช็อตว่ะ
คิดว่าใกล้ระเบิด
คือ ผมว่านะ คือจากประสบการณ์ที่เล่นด้วยกันมานะ ไอ้เนี่ยนะ ความตอแหลของมันใน Deceit นะ สุดยอดนะผมบอกก่อน เฮ้ย เดินสวนไอ้ ไฟสว่างแล้วว่า โอเค รู้ว่าผมทำ quest รัวๆแล้วตอนนี้จังหวะนี้ทำ quest รัวๆเลย นะฮะ อุ๊ย นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้ เด็ก โอ้โหไอ้บอสจะตายโอ้ย
จะถามสองเลยเหรอสองเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
เราผ่านก่อนไหมเราโหวตผ่านก่อนไหม
คือตอนเนี้ยที่พี่เจอคนตายมาคืออยู่ตรงห้องที่มันเติมน้ำมันอะห้องตรงกลางทางขวานิดเดียวอะ
เอาจริงแบบนี้ยังไม่รู้เรื่อง
เลยตายอะ
ห้องทางไหนนะทางขวาเหรอ
คือลงมาตรงกลางด้านล่างทางขวา มีใครเห็นมีคนผ่านตรงนั้นมีบ้างไหม
ผมเห็นคนสีชมพูอ่ะ กับใครไม่รู้คนหนึ่งอ่ะใช่
เอ้ยผมอยู่
ผ่านก่อนไหมโหวตผ่าน
ด้วยกันอ่ะ
ตอนนี้ถ้าที่จำได้ดูแบบผมอยู่ฝั่งขวาสุดอะตรงที่ อ้าวไม่ทันนะ
ไม่ได้โหวต
อ้าวแล้วมันโหวตกันยังไงอ่ะ
มันต้องโหวตเลยเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
โหวต
คือที่ไอ คือเกมเร็วอ่ะ
คือยังไงเริ่มใหม่
คือเกมนี้มันยังไงนะคือถ้าสมมติว่าinnocent
นี่คือเปิดโอกาส
เหลือเท่ากับ imposter นี่อ๋อ โอเคครับเกมแรกเราถามก็ได้นะ
งั้นคุย
ปล่อยไปก่อนเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
อะไรวะเนี่ย
เสร็จอะ
ติดอยู่แถวๆเนี้ยมันเดินไม่ได้ทั้งที่แผนที่มันก็แถบให้ไปต่อภาพ
กูว่าแล้วไอ้
จริงอะเราโดนล่อไป
ห่างมัน
ห้าม
กำลังจะถามว่าเปลี่ยนเวลาโหวตกับเวลาไอ้นี่ไหมเวลา discuss อ่ะมันน้อยเกิน
เออมันน้อยเกินไป
เริ่ม
เอาว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ ผมบอกเลย ทำไม quest ไม่ขึ้นวะไอ้เหี้ย เอ๋ ปิดไฟซะหน่อย
นานี้
อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ
ใคร
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูเห็นสีอะไร เมื่อกี้กูอยู่กับใครบ้าง
ใครกด report ใครกด report
กูไม่
ไอ
ไอเจอศพที่ไหนก่อน
ไอ
ที่ไหน
ห้องไฟพี่ ห้องไฟ ห้องไฟ ผมเห็น ผมอยู่กับไอผมอยู่กับไออยู่กับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีใครวะ ไอโบ๊ทด้วยปะโบทโทโร่
ใช่กูเดินกู
สามคน
มึงใส่หมวกแดงถูกไหม
เออ
เจอศพพร้อมกันสามคนที่ห้องไฟ
ผมอยู่กล้อง
ใช่พี่
ผมอยู่ด้วย
ผมอยู่ตรงที่กล้องวงจรปิดดูกล้องเห็นแต่สีแดงเดิน แต่ว่าตอนที่เดินเข้าไปในห้องอ่ะ ผมเจอคนสีเหลืองเนี่ยเดินสวนออกมา
อ้าว
ห้องวงจรปิดนี่คือฝั่งซ้ายบนปะ
ใช่ฝั่งซ้าย
โอเคงั้นพี่ยืนยันได้ว่าเขาอยู่ห้องวงจรปิดจริงเพราะว่าพี่มอง GPS อยู่มันมีคนอยู่ซ้ายบนตลอด
ใช่ ผมอยู่ซ้ายบน
คนสายบนนี่สีอะไรเนี่ย
ไอ้มึง report มึงจะไม่พูดอะไรเหรอเพื่อน
สีส้มแล้วตอนนี้สีอะไรหายไปสีอะไรไม่โดนเอ่ยชื่อมั้ง
อย่าให้กูตายฟรี
ไอ้
ก็ทำ quest อยู่ไงทำ quest อยู่
เหลืองเนี่ย
เราโหวตเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้โหวตแล้ว
เวลาโหวตไปแค่
ไม่เป็นคนเป็นคนดีเป็นคนดี
ไม่
เป็นคนบริสุทธิ์เป็นบริสุทธิ์
แล้วเวลาโหวตมันน้อยจังอะ โอเค ฮัลโหลครับ
พี่เจอศพสีเขียวที่ห้องไฟ คนที่น่าสงสัยสำหรับพี่คือสีชมพู
อืม
เพราะสีชมพูวิ่งออกมา
กำ
ไฟนี่อยู่ไหนไฟอยู่ทางไหน ไฟ
ห้องไฟอยู่ล่างปะ
ห้องไฟอยู่ด้านล่าง
ไฟอยู่ล่างซ้าย
กลางซ้ายนิดนึง
สีชมพูเหรอพี่
กลางซ้าย
เดินมาทางนั้น
ไม่ เมื่อกี้เจอสีขาว เมื่อกี้เจอสีขาวเดินตาม
เงียบๆด้วยตาเนี้ยมันอะ
เมื่อกี้เจอสีขาวเดินตามเหมือนจะแทงผมแต่เหมือนแทงไม่ได้มั้งผมเลยได้วิ่งหนีก่อน
นี่คุณไอซ์คุณเป็นอีกแล้วเหรอ
ไอ้
คือยังไงเนี่ยคุณ
เดี๋ยวนะ
ไม่รับที่หรือไงคุณแทงไม่ได้
เออ
ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิไอ้มึงเปิดไมค์ยัง
ภาวะจำยอม
ลืมเปิดไมค์นะเมื่อกี้ฉันใส่ไปเป็นชุดเลยนะ
กูก็ฮัลโหลฮัลโหลอยู่กูไม่ได้ยินกันเลยนะ
โอเค คือเมื่อกี้ผมเดินผ่านสีเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวโหวตจะหมดแล้วนะอีก10 วินะ
สีชมพูก่อนแล้วกันเพราะพี่ยังสงสัยสีชมพูอยู่
ผมสงสัยสีเหลืองเว้ย ผมไปสีเหลืองว่ะ
สงสัยสีขาวสีขาวนี่เจอกันอยู่
What the fuck
เรียบร้อย
มันลุ้นกันว่าใช่ไม่ใช่
โชคดีนะ
เอ้ามันไม่ได้บอก
อ๋อตั้งค่า
เราปิดไว้
ไม่นะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่นะ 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 เอ๋
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครปั่นกู
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้คุณเข้ามาหาผมไง คุณเข้ามาหาผมคุณทำเหมือนคุณจะแทงผมแต่เหมือนคุณก็เดินหนีผม
ไม่ใช่ ผมเดินหาเฟส